ริ้วรอยแก่กว่าวัย อย่าชะล่าใจเดี๋ยวจะถูกทักว่าเป็นป้าเป็นลุงโดยไม่รู้ตัว เซรั่มที่ลูกค้าเลือกใช้อยู่ตอนนี้ครับ เซรั่มคลินครับ คลิน Anti Wrinkle Serum เซรั่มตัวนี้มีส่วนผสมของ Snap 8 Snap 8 นี้นำเข้าแล้วก็พรีเมียมมาก ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยครับ ตัวนี้เลียนแบบเหมือนตัวโบ แต่ไม่ได้แข็งตึงเปี้ยเหมือนการฉีดโบนะครับ เป็นสกินแคร์บำรุงผิวเนาะ ต่อไปมีไฮยาชนิด 8 โมเลกุล ใครผิวแห้งขาดน้ำขาดความชุ่มชื้นตัวนี้ใช้ได้เลยครับ ผิวจะอิ่มฟูมากขึ้น ดูริ้วรอยเส้นเล็กๆ ใต้ตาจะค่อยๆดีขึ้น มีไนอาซินาไมด์หรือว่าวิตามิน B3 ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำรอยแดงดำจากสิวครับ ผิวจะค่อยๆ สว่างกระจ่างใสมากขึ้น และการใช้ต่อเนื่องจะมีเปปไทด์โมเลกุลที่ชื่อว่าเปปคอร์ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสติน ใช้ต่อเนื่องประสิทธิภาพยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆฮะตัวนี้ 1,290 บาทเนาะราคาเต็ม ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 590 บาทเท่านั้น ใช้ได้ 1 เดือนถึงเดือนครึ่งฮะผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ทาทั่วใบหน้าได้เลย แล้วก็ทาใต้ตาได้เช่นเดียวกัน ใครมีปัญหาผิวด้านไหน อยากเม้นอยากคอมเมนต์อยากถามหรือว่าใช้มาแล้วชอบใจประทับใจตรงส่วนไหน เม้นคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ